ผมมองว่าเรา fight เดียวจบเนี่ยแล้วเราอุ้มกันเนี่ยน่าจะดีกว่าเพราะว่าสมมุติว่าถ้าผม fight ตอนแรกอะผมคุยกันว่าถ้าใคร fight fight ชนะก็คือสามสิบหกคนนั้นก็คือไม่ต้องหรือแบบมีกี่คนก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องกดเคสแล้วให้บูปินหายเข้าตู้ไปแต่คือผมมองว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะมันก็เท่ากับว่าฝ่ายที่แพ้มันจะไม่ได้มีโอกาสลุ้นอะไรเลยในความคิดผมผมมองว่าจริงๆแล้วเราอุ้มอุ้มปกติ
เช็ดโด ไปมึงมาฟังด้วย
นี่เราชาวบ้านเหรอพี่
ไม่ไม่เราต้องมาฟังกันเราเป็นคนอันนี้อยู่แล้ว โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โห
เลยครับ
เริ่มเริ่มคุยกันเลยครับเดี๋ยวผมเป็นผู้ฟัง ผมเข้าห้องน้ำก่อนแต่ผมได้ยินครับ
เดี๋ยวสภาขออธิบายก่อนนะครับว่าวันนี้สภา เนื่องจากกากินังมาบอกว่าจะให้สภาเป็นตัวกลางในการรับฟังนะครับเพราะฉะนั้นสภาจะมีหน้าที่ในการรับฟังเพื่อเป็นการตัวกลางยืนยันนะครับระหว่างการยุติ นะครับเริ่มกันเลยครับ
ครับ เอ่อก็คือที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาสภาก็คือเราตกลงว่าเราจะไฟอย่างที่หอดูดาวใช่ไหมครับหนึ่งไฟ
อ่าใช่ครับใช่
ครับก็คือจะเป็นอย่างนี้ คือตอนแรกอะเรายังสรุปไม่ได้ว่าเราจะอุ้มหรือไม่อุ้มแต่ทีเนี้ย ผมขอเสนอเป็นอย่างนี้แล้วกัน ก็คือเรา เราจะไฟ เราจะอุ้มครับที่ผมที่ผมอุ้มนี่ในกรณีนี้หมายถึงแบบ อ้าวหายไปไหนหมดวะอยู่ไหมยังอยู่ไหมครับยังอยู่ไหมอยู่นะ
เมืองแตก
แคสแคสหลายคน
น่าจะแตกนะ
ไม่เห็นเห็นเห็นน่าจะแคสน่าจะแคสน่าจะแคส
ต่อเลยต่อเลยเป็นตีต่อ
ครับก็คือก็คือเป็นอย่างนี้คือผมมองว่าเรา fight เดียวจบเนี่ยแล้วเราอุ้มกันเนี่ยน่าจะดีกว่าเพราะว่าสมมุติว่าถ้าผม fight ตอนแรกอะผมคุยกันว่าถ้าใคร fight fight ชนะก็คือสามสิบหกคนนั้นก็คือไม่ต้องหรือแบบมีกี่คนก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องกดเคสแล้วให้บูปินหายเข้าตู้ไป แต่คือผมมองว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะมันก็เท่ากับว่าฝ่ายที่แพ้มันจะไม่ได้มีโอกาสลุ้นอะไรเลยในความคิดผมผมมองว่าจริงๆแล้วเราอุ้มอุ้มปกติแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีโอกาสที่ตำรวจจะช่วยได้ด้วยถ้าไม่กดเคส เลยก็คือมันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเข้าตู้มันเสียบูปินฟรีอ่ะ ผมก็เลยมองว่าโอเค fight fight จบแล้วอุ้มไปเลยดีกว่า วัดกันวัดไปเลยว่าโอเคตำรวจจะช่วยได้ไหมหรือว่าตำรวจจะช่วยไม่ได้แล้วพวกผมก็มีโอกาสที่จะเสียเงินด้วยค่าปรับอะไรตรงนั้น
เสนอเสนอได้ไหม
ครับครับพี่
ถ้าอยากจะได้ความแบบเต็มที่เต็มเม็ดเต็มเหนียวจริงๆอ่ะตกลงกันเลยทั้งสองฝ่าย ฝ่ายกันใช่ปะอุ้มกันใช่ปะแต่ไม่ต้องถือบูแดงกันเลยสักคน
อืม
เอออย่างนี้มันต้องค่อยแบบศึกมันจะค่อยแบบว่าดูเดือดหน่อย
แต่นี้เดือดจริงนะว่าไง ว่าไงพี่สนใจว่า
ก็ลองตัดสินใจกันดูอันนี้คือแค่เสนอเฉยๆไม่ได้แบบบังคับให้ทำอะไรแต่แค่เออถ้าแบบว่ามันอยากแบบ ลิ้มรสความแบบเดือดดาลจริงๆมันก็ต้องแบบนี้แหละ
มันจะโหดไปเปล่าพี่ปิติ
ไม่คือมันมันตำตำรวจเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ไม่มีใครมายุ่งกับเรื่องนี้อยู่แล้วแล้ว อย่างเวลาของ Over เอ็น ที อาร์ อย่างเงี้ย เอ็น ที อาร์ อุ้มทีสามสิบ เข้าก็แบบ หลักหน่วย สิบต้นๆ Over อุ้มสามสิบเข้าหลักหน่วยสิบต้นๆหรือบางทีอาจจะแบบเข้าแค่สองแค่สามก็ตำรวจมันโหดอะให้ทำไงอะ แล้วการที่เขาเจอประสบการณ์รอบนั้นไปผมว่าน่าพี่ว่าเขาน่าจะแบบมีการปรับเปลี่ยนมาพี่ว่าน่าน่าจะยากขึ้นนะแต่ถ้าจะให้ตื่นเต้นจริงไม่ต้องไม่ต้องถือเลยไม่ต้องถือบูแดงสักคนเลย เอาล่ะเอาว่า
เอาว่าไงมันมันมันดูมันดูลุ้นดีนะ
เออลุ้นดีนะจริง
เอาดิเอาดิ
ผมขอผ่าน
อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
เฮ้ยเบิร์ด
ไอ้เหี้ยเด็กท้ายแดงมึงนี่แม่ง
เบิร์ดไม่เอาเลยวะ
อ่ะดีเอาหน่อยดีโหไปกากินาเป็นเอางี้ถามคาเมลอนกับคาเมลอนเอาไหม
ผมก็ไม่น่าจะเอาหรอก
อ้าวไอ้เหี้ย ไม่ไม่เสนอด้วยเฉยก็ไม่ก็ไม่ตกลงก็ก็ตกลงตกลงกันเลยทั้งสองฝ่าย
นิดนึงมันแบบว่า เจ็บเราเจ็บไปเยอะ
ตกลงลงกันเลยครับ
ผมว่าไหวนะเว้ย
เออมันต้องมีคนอย่างนี้ดิวะ
ใช่เอางี้ไหม เอาแบบว่าอ่ะถ้ารู้สึกว่าแบบว่าเออเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปอ่ะเอาเป็นงี้ไหม เอาเป็นแบบ
สิบคนไม่ได้แล้วสุ่ม
เอาสักเอาสักสิบคนสุ่มเอา
สิบคนอย่างเงี้ยลุ้นๆ
สิบคน
อีกแล้วเหรอ
สิบคนที่ไม่ถือบูปิ้นแดงอ่ะ
เออ
บูปิ้นแดง
มันต้องลุ้นหน่อยเว้ยมันต้องเล่นเก็บคลิปคลิปกันหน่อย
ผมเสียสละ
ผมผมด้วยผมผมเสียสละด้วยผมไม่ถือบูแดง
เออมันเว้ยอย่างงี้เว้ย
คาเมลอนว่าไงอ่ะ
ต้องถามคาเมลอน
คาเมลอนว่าไง
ถ้าถ้าสิบถ้าสิบคนว่าเยอะไปเอาเอา
ถ้าถ้าคาเมลอนรับข้อเสนอนี้ จี ที บี ที่ผมจะเอาผมไม่เอา
คือตอนเนี้ยต้องถามว่าตอนวันเนี้ย คือพวกผมอะแม่งอยู่ยี่สิบกว่าๆต้องบอกว่ายี่สิบกว่าๆเล่นไงก็หายครับจริงๆตอนแรกกะ
บูปินแดง
งั้นไม่ต้องก็ได้ครับพี่
งั้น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 ไม่จากกินังเป็นต่อเรื่องคนกากินังก็ไม่ถือสิบคาเมลอนไม่ถือห้าดิอย่างเงี้ย
ก็แค่แค่บูแดงก็พอแล้วมั้ง
โอเคแค่แดงก็พอแค่แดงก็พอ
เราไม่มีคนรับ
เออแต่คือถ้าพูดตรงคาเมลอนก็เสียเปรียบแหละแต่มันในศึกอ่ะมันก็เสียเปรียบคือมันก็ต้อง ทำสภาพเว้ย <laughs> คนแม่งไม่สู้อ่ะ
เอางี้แล้วกันพี่ผม เอาตามตามที่เขาบอกแล้วกันพี่
เอาแค่นี้นะครับเพราะว่า
โอเคโอเค
สุดท้ายเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องแบบ
อืม
หลายอย่างเลย
งั้นเดี๋ยวขอเป็นผู้ชมที่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะฟื้นไม่ได้สักที
เอาเอาเป็นแค่บูปินแดงก็ได้ครับถ้างั้น
งั้นจบศึกคือสภาต้องสภารับรู้ด้วยนะคือผมไม่เอาห้าสิบล้านจากกากินังพอคุยกันไปแล้วคาเมลอนผมก็ไม่เอาแต่ผมขอ จี ที บี คันเดียว ผมจะไปประมูลเอาเงินไปแจก ผู้เล่นใหม่ ทาไปลอนตกลงไหม
ตกลงครับตกลง
โอเค เอาเลยครับเดี๋ยวผมจะเป็นผู้ชม
ครับการกินนั้นก็ตกลงไม่มีอะไรว่า
หอดูดาวไหมหอดูดาว
คุยเรื่องเลเบลไว้ยัง
หอดูดาว
อ๋อ
ตีที่เลเบลนะครับพี่
แล้วเปลี่ยนที่ตีอ่ะตีที่เลเบลได้ไหม
อ๋อได้เอาเลยตกลงเองเลย
ไม่ไม่หมายถึงคาเมลอนน่ะได้ไหมได้ไหมเพราะว่า
ตำรวจจะไม่ต้องมายุ่งครับ
ตำรวจจะไม่ต้องมายุ่ง
ตีได้ตีได้ตีเลเบลเลยก็ได้ครับ
โอเคครับ
แล้วก็แต่บอกงี้ว่าถ้าสมมติว่าใครอุ้มได้ก็อุ้มไปเลยนะวัดตำรวจไปเลยตาม
ได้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 
ที่สื่อคือช้อนใช่ไหมแบบช้อนไปเลย
ช้อนโฉบไปถูกไหม
ใช่ครับใช่
คือแล้วเราจะเล่นกันจบเลยใช่ไหมคือแบบว่าถ้าเกิดมันตัวหลุดอะไรต่อเราจะ
ถ้าถ้าเกิด
หรือเปล่าเราจะเล่นต่อ
คือเอาเอาสิ้นสุดแค่แบบเข้าตู้ดีกว่า สิ้นสุดที่เข้าตู้อ่ะผมว่าเข้าตู้ก็คือแบบอันนั้นคือพอเลย แล้วก็คนอื่นก็ที่ยังอุ้มอยู่ก็อุ้มต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
ตีเลเวล
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอางี้เอางี้
เดี๋ยวหาอะไรสนุกสนุกดีกว่าคนดูเดี๋ยวไปใส่ชุดคาเมลอนแล้วมาแกล้งแกล้งแกล้งกับปืนยิงเนี่ย
สมมติว่าสมมติว่าคาเมลอนอุ้มได้สามกากินังอุ้มได้สิบ ถ้าตำรวจตำรวจไล่เคสหมดแล้วก็คือจบ
จบ
ไม่มีเคสเหลือก็คือจบ
ไม่ไม่ตีเพิ่มนะ
ใช่ไม่ตีเพิ่มก็คือจบ
ต้องต้องเรียนนะพี่เมืองเมืองจะรีเที่ยงคืน
ไม่รีไม่รีไม่รีถ้าไม่รีถ้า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 สมมติว่าดับเวลานี้มันไม่รีมาหลายวันแล้วไม่น่ารีแล้ว
อ่าโอเคก็เอาไปตามนั้นก็ได้
ไอเดิร์กอยู่หรือเปล่าอยากอุ้มไอเดิร์ก
อยู่เพื่อนอยู่
ต้องรอน่าน่าต้องรอคนอีกแก๊สเต็มเลย
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วงนี้ก็เคลียร์ใจดีกว่า
เพื่อน love เพื่อน love เลยอ่ะ
เพิ่งพี่ระเบิดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เพื่อนรักเลย
ระหว่างพักคุยกันทีได้ปะ
เอ่อไอเรื่องไอเรื่องไอเรื่องเคลียร์ใจเนี่ยจริงๆอยากให้เป็นจากกินกับคาเมลอนไปคุยกันส่วนตัวดีกว่าเออเชื่อพี่ดิ
ครับ
พี่
คุยกันเอง
พี่เบิร์ดค่อยคุยตอนจบเลยก็ได้พี่จบค่อยคุยเลยทีเดียว
ตอนจบก็ต้องกลับมาสภา
เพราะยังไงจบต้องกลับมาอยู่นี่อยู่แล้ว
ผมว่าเอาไปกำหนดเวลาดีกว่าไม่งั้นมันไอ้นี่
มันจะบัฟพี่มันจะบัฟ
อืม เดี๋ยวนะ
เนี่ยเอาเอาเป็นว่า
จะไปจบพรุ่งนี้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่า ยังไงอ่ะเดี๋ยวเอาให้จบเนี่ยคือคนจะเข้าไม่เข้ายังไงแล้วเดี๋ยวผมเล่นอยู่ละเอาให้มันจบจบไปเลย
กี่โมงตีหนึ่งตีสอง
ภายในเนี่ย
เอาเอาเป็นกำหนดเวลาก็ได้
มันน่ามันน่าก
ำหนดเวลาผมว่ากำหนดเวลาดีกว่า
กำหนดเวลาไปดีกว่าง่ายดี
เขาอยากจบแล้วบ๊อบที่เขามาคุยวันเนี้ยเขาแบบเขาไม่อยากไม่อยากไอ้นี่แล้ว
กำหนดเวลาน่าจะง่ายกว่าเอาสัก
ครับโอเคเดี๋ยวผมเอาห้าสิบดวงครับ
ชั่วโมงไหมล่ะ
หัวใจหรือเปล่า
สามชั่วโมงมันจะไม่เข้าแบบชุดเดียวอะดิ มันจะต้องเล่นต่อหรือเปล่าไหม
ก็ตอนแรกตอนแรกไปตีหมึกคุยกับเจมไว้ก็คือไฟสุดท้ายไฟเดียวไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าเพราะว่าที่ผมมาจบเนี่ยก็คือผมบอกเหตุผลไปแล้วอันนี้ไม่ได้บอกเพื่อนหรอ ผมบอกเหตุผลไปแล้วไง แล้วก็บอกทาง OVER ไปแล้วด้วย
งั้นเอางี้แล้วกัน เอ่อเล่น fight เดียวเหรอครับ แล้วก็ดูไปเลย ก็เดี๋ยวแจ้งกัน สมมติว่าผมอุ้มได้ห้าห้าเคส ผมก็จะอุ้มแค่ห้าเคสนั้น ตั้งแต่ fight แรก fight เดียวอ่ะไม่งงใช่ไหมสมมติว่าอาตีกันจบแล้วปุ๊บผมอุ้มมาได้สิบเคส ผมก็จะบอกเลยว่าผมอุ้มได้สิบเคส
ไม่หาตัวหลุด
ไม่หาตัวหลุดเพิ่ม
ใช่ใช่
ไม่มีเพิ่ม แล้วส่วนฝั่งนู้นสมมติอุ้มได้สองสองไม่มีการหาตัวหลุดเพิ่ม แต่
โอเค
แต่ว่าไม่ก่อน ถ้าตอนที่อุ้มอยู่หรืออะไรอยู่สามารถช่วยสามารถตีได้ปกติ
ใครอีกไหมจบนี่มีไหม
ไม่งงใช่ไหมเอาเอานับนับอุ้มจาก fight แรกอย่างเดียว แต่ถ้าเจอตัวหลุด
แต่ตัวที่ที่ไฟตรง
ใช่นับนับนับจาก fight ที่แรกเป็นเคสอุ้มอย่างเดียวที่เหลือถ้าเจอกันใส่กันได้เลย จนกว่า
ไม่รู้ว่ามันจะพักกันเลยหรือเปล่าแต่บางคน
แต่ไม่มีการอุ้มเพิ่มครับ
โอเค เดี๋ยวอย่างนี้
นี่พร้อมพร้อม
ยังเบลเก่าเก่าหรือไม่
เอาเก่าดีกว่า
เอาเบลเก่าเดี๋ยวเบลเก่าครับเบลเก่าเบลเก่า
ตรงตรง
เอางี้เพื่อความสะดวก เดี๋ยว ไอ้วิลเล่ มึงไปไล่คนออกดิเบลเก่าอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยว
บอกเขาใช้ตู้ใหม่ไป
น้องอันเนี้ยอันเนี้ยคือน้องอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับแก๊งละอันเนี้ยน้องมันส่วนตัวให้น้องมันคุยแล้วกันไอ้หัวม่วงเนี่ย
ยังยังบอสครับหนึ่งหนึ่งกับผมเอาอาวุธที่มีหายเลยปะ
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยตี
อันนี้ส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวอันนี้ไม่เกี่ยวกับแก๊งนะครับ
แต่ถ้าไม่ไม่กล้าก็ไม่ต้องนะครับก็แค่บอกไม่ต้องไม่เอา
อุ้ยไอ้ยังบอสเป็นพี่บอกนะเว้ยไอ้คำว่าไม่กล้าไม่ต้องเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเป็นผู้ชายติดตัวไปตลอดชีวิตพี่บอกให้ เหี้ยยอมไม่ได้สัตว์
คิดว่าผมจะผมผมชอบหน้าคุณแค่นั้นเอง
ถูกไม่ชอบหน้าคุณแต่มันใจถึงกับมึงกูบอกให้จริงมึงต้องรับมึงต้องรับไอ้เหี้ยเรื่องเนี้ย ลูกผู้ชายโอ้โหเป็นถึงแก๊ง tier หนึ่งอยู่ยาววอซิตี้ไปยอมได้ไงวะไอ้บอสจะรับอยู่แล้วจริงพี่บอกให้พูดอย่างงี้ ชื่อเสียงเรียงนามสร้างมานานด้วยใช่ป่ะไอ้ยังบอสอยู่ปะวะ
ไม่เปิดช่องให้เขาหน่อยอ่ะ
เออ
ก็คือแค่แค่สมมติว่า ตี
ใครก็คือ
ตีตี
จบตรงนี้ไปก่อน
ถือมีดครับ
บอสก็ถือมีดก็คือแค่เอาเอาแค่มีดเป็นรถปัดฉลามใช่ไหม
ไม่ครับเอาเอาให้หายเลยครับ
อุ้ย
ก็เดี๋ยวจบเรื่องแก๊งแล้วแก๊งเราก็เดี๋ยวเรื่องนี้ให้มันจัดการกันเอาเอง เห็นไหมเพราะว่า
เปิดโต๊ะ
เพราะว่าอันนี้มันอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของแก๊งงานในมุมมองผมอะ
เอ้ยอันนี้พูดแบบเป็นกลางนะไม่ได้เข้าใครนะอย่างบอสคือเป็นฝ่ายโดนท้าเว้ย มีแต่เสมอตัวถ้าคือถ้าถ้าคือแพ้คือเสมอตัวถ้าชนะสะใจแค่นั้นน่ะเรื่องเนี้ยบอกให้
พี่นั่งเก่งด้านนี้จริงๆนะผมยอมรับเลย
เอ้าไอ้เหี้ยลูกผู้ชายเขาก็ไม่ยอมข้ามหัว
ตกลงรับใช่ไหมครับ
รับอยู่แล้วยังรังบอลรับอยู่แล้วใช่ป่าวะพูดไปเลย
ตอนนี้อยู่เฉย
กำลังใจพี่อะปะโถ
ไม่ไม่เอารถไป
คาเมลอนโอเวอร์เชียร์สองฝ่ายอยู่แล้วคือใครชนะก็เฮหมด
จากดังเปลี่ยนจากยังเพราะเป็นดำโอเวอร์ได้ไหม
ไม่ไม่เอาครับผมสู้ใครไม่ได้หรอกครับนะ ปฏิบัติไม่เก่งครับเก่งในทฤษฎี
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ บิ้วจัง
ไม่ได้ยุครับคือโหลูกผู้ชายนะรู้กันอยู่แต่บางทีน้องมันอาจจะแบบไม่อยากพูดออกมาเต็มปากผมก็เลยพูดแทนแค่นั้นแหละ
อ๋อคือไอ้บอสเอาถูกต้องไหม
บอสเอาป่ะบอสพูดดิอย่างบอส
ไอ้ดำบอกเนี่ยไอ้บอสเอา
บอสพูดให้ชื่นใจดิอย่างบอส
มาพี่
เอาเปล่า
ไอ้บอสบอกไป
ได้ครับ
เออมันต้องงี้ดิวะ
ได้
โอเคก็คือเดี๋ยวจบเรื่องหลังจากเรื่องตีเคสอุ้มเสร็จก็จะเป็นเคสของ ตีน้อยกับยังบอลแล้วกัน
แล้วก็
งั้นขอสรุปตรงนี้ก่อนละกันก็คือเดี๋ยวจะมีการ เอ่อเอ่อศึกครั้งสุดท้ายใช่ไหมครับที่เรเบลเก่า
ใช่ครับ
ก็คือเริ่มอุ้มตั้งแต่ตั้งแต่ไฟแรกเลยเริ่มนับตั้งแต่ไฟแรกก็คือจะไม่อุ้มเพิ่มไม่ไม่ไม่เอาข้างทาง
ใช่ครับเอานับนับอุ้มจากไฟแรกครับใช่ครับแล้วก็จะไม่อุ้มเพิ่มแต่ว่าในช่วงเวลาที่แบบว่ายังอุ้มอยู่หรือว่ายังลากอยู่ก็สามารถช่วยเพื่อนได้แล้วก็ตีกันได้ปกติ
กระตุกไม่หยุดเลย
ไม่เงื่อนไขนะขอไปนอกเมืองเลยไม่ไปข้างบนเลยไม่ไม่ไม่ยุ่งกับแถวนี้
แต่ตีกันที่เลเวลเลเวลเก่านะ
ใช่ นะแต่ว่างงงี้งั้นเลยคือน้าใช้ประกาศสภาแบบให้เขาไปใช้ตู้ใหม่มึงได้ปะ ชาวบ้านมันจะได้ไม่ต้องมีอ่ะคือเต็มที่ก็แบบปะปาย
ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะครับ
คนละ section เหรอ
เผื่อเผื่อคนที่ตู้เก่าเขาอยู่เยอะไง
ไอ้โจประกาศให้หน่อย
ได้ได้จะเริ่มจะเริ่ม
เริ่มเริ่มกี่โมงเริ่มกี่โมง
ไม่มึงมึงมึงประกาศไปเลยว่าตอนเนี้ยไม่ต้องเข้าใช้ตู้ใหม่ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเข้าใช้ตู้เก่า
พี่ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนานไปไหมหรือว่า
ก็
ถามฝั่งนู้นถามฝั่งนู้น
ถึงเที่ยงคืนไปเลยเผื่อแบบยืดเยืดเผื่อแบบว่าเผื่อแบบว่ามีตัดสินใจยึดเลเบลจะแบบเล่นเหลี่ยมเล่นอะไรดึงตำรวจอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าคลองไปเลยก็
หมายถึงเวลาเริ่มครับพี่ดำ
ไม่ไม่เวลาเริ่มพี่ดำเวลาเริ่มอ่ะคือฝั่งคาร์บอนยังไงเพราะว่าการกินน้ำพร้อมตลอดอยู่แล้วตอนนี้
พี่ก็ไม่ได้ยุหรอกผู้ชายใครยอมวะ
เราขาดกี่คนอะ
ว่าไงบ๊อบ
เออห้ามอุ้มออกจากสภาไหมครับถ้าตีกันแต่ว่าถ้าเกิดเราขับหนีตำรวจมาแถวนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ถูกว่าเลยอะไรนะ
สมมติว่าเราตีกันหน้าสภาแต่ห้ามอุ้มออกถูกไหมครับแต่เราถ้าเกิดผมอุ้มมาแถวนี้ได้ไหมครับแบบอารมณ์เหมือนหนีมา
อุ้มมาแถวนี้
ใช่แบบว่า
เหมือนเหมือนต่อเนื่องเข้ามาจากข้างนอกอะนะได้ป่ะอย่างนี้
ใช่ครับ
คือจะเอาเข้ามาในสภาบริเวณนี้
ไม่ไม่บริเวณนี้ครับรอบๆถนนอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อไม่มีปัญหา
ครับผมขอบคุณครับ
ขับผ่านหน้าสภาก็ได้ใช่ป่ะนะอันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกัน
ขับได้ขับได้แต่ว่าห้ามอุ้มนะห้ามอุ้มออกไปแบบถ้าเกิดสมมติตีกันข้างหน้าเนี้ยเออ
เข้าได้แต่ห้ามอุ้มออกโอเค
คือมึงจะอุ้มมาจากที่ไหนก็แล้วแต่มึงขับไปเลยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนรวม แล้วก็นี่ออโรร่า
ศึกนี้ยังบอสอยู่วะ
ไล่คนจากตู้เก่าไปใช้ตู้ใหม่ให้หมดเลย
ค่ะ
นี้ไม่มีรีแล้วใช่ไหมครับ
น่าจะน่าน่าจะไม่มีแล้วนะ เพราะว่ามันมันเออไม่น่ามีนะไม่น่ามี